เอฟ ซี มาป้อนอาหารนะคะ เอฟ ซี ของเรารู้สึกว่ากลัว
อ่ะ
ไม่ต้องกลัว
ไม่ใกล้
หอมได้เลยค่ะ หอมได้เลยนะคะ
หันหน้าไปหาพี่ครับหันหน้าไปหาพี่อ่ะหันหน้าหาพี่
อ่า เอฟ ซีน้อย
เร็วเร็วจับมือเขาจับมือเขา
ขึ้นมาจากแพนะคะ มาป้อนอาหารน้องช้าง
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวแป๊บนึงให้เขากินก่อน อ่ะมาจับจับขยับมาขยับมาตรงนี้
แพบรรยากาศแพริมน้ำนะคะ ห้วยระไซนะคะ ทะเลสาบห้วยระไซพิกัดอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ มาเที่ยวได้ค่ะ เพื่อนๆ วันนี้เปิดวันที่สองแล้วนะคะ แพเต็มทุกแพเลยค่ะ จองกันมาทางหน้าเพจนะคะ ของเราเพจช้างไทยสี่ห้าเก้า จองตะกร้าผลไม้ จองการขี่ช้างได้นะคะ หัวละสามร้อยนะคะ ช้างเราขี่ไปกลับได้ไกลนะคะ ได้อย่างไกลนะคะ ตะกร้าผลไม้ก็ตะกร้า ห้าสิบบาทนะคะ สามตะกร้าร้อยนะคะ
เสียงขอเสียงหน่อย มาขอข้างก่อนเร็ว
ขอเสียง ขอเสียง
เร็ว โอ้
เต็มปากอยู่เรียกไม่ถูก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ